ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่มาตอบคำถามสำหรับหลายๆคนที่ถามคำถามมานะคะตอบไม่ไหวเลยจริงๆต้องมาตอบในคลิปนะคะซึ่งคำถามที่เราจะมาตอบในวันนี้นะคะก็ต้องเกี่ยวกับการท้องไม่ท้องนะคะด้วยเหตุการณ์ต่างๆวันนี้นะคะรวบรวมมาตอบที่นี่แล้วนะคะแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะไม่อยากพลาดทุกคลิปดีๆนะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วกดทั้งหมดไว้เลยนะคะเวลามีประเด็นคำถามอะไรใหม่ๆก็จะได้อัปเดตก่อนใครนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee Talk นะคะเจอกันนะคะมีความรู้ของคุณผู้หญิงและคุณแม่มาฝากเช่นเคยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามก็แล้วกันนะคะปกติไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้แต่ด้วยความที่บางทีมันมีคำถามต่างๆมากมายเราไม่ได้มีเวลามาตอบกันทุกคำถามนะคะก็อย่าเพิ่งงอนกันนะแต่ก็ถ้าหากว่ามันเป็นคำถามที่ถามกันเยอะก็จะพยายามเอามาตอบในคลิปก็แล้วกันนะคะเริ่มมาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามนี้ค่ะว่าถ้าหากเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนที่ผู้หญิงจะมีประจำเดือนไม่กี่วันนะคะจะมีโอกาสท้องได้ไหมเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันค่ะ ค่ะสำหรับการมีเพศสัมพันธ์นะคะในช่วงที่คุณผู้หญิงใกล้มีประจำเดือนนะคะ Mommy Tee Talk บอกไว้เลยว่าไม่แนะนำให้ใช้วิธีการนับวันปลอดภัยเพราะอะไรนะคะเพราะวันปลอดภัยของแต่ละคนคลาดเคลื่อนได้แตกต่างกันนะคะการนับวันนะคะเป็นโอกาสที่เสี่ยงสูงมากๆที่จะทำให้ตั้งครรภ์ได้เพราะฉะนั้นไม่สนับสนุนให้นับวันเด็ดขาดนะคะแนะนำว่านะคะจะเป็นวันไหนก็ตามควรป้องกันจะดีกว่าเพื่อความมั่นใจและปลอดภัยแต่ถ้าหากเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วนะคะแต่ถ้ายังไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะสามารถใช้ยาคุมฉุกเฉินได้เลยนะคะซึ่งถ้าหากใครอยากรู้ว่าการใช้ยาคุมฉุกเฉินเป็นยังไงนะคะเดี๋ยว สามารถดูคลิปย้อนหลังของ Mommy Tee Talk ได้เลยนะคะทำคลิปในเรื่องการทานยาคุมฉุกเฉินไว้แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลไปถ้าสมมุติว่านะคะเรามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วแต่หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะผ่านไปมีประจำเดือนมานั่นก็คือบอกได้เลยว่านะคะถ้าหากประจำเดือนมาหลังจากมีเพศสัมพันธ์นั่นก็แสดงว่าเราน่าจะไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ การที่บอกว่าน่าจะไม่ได้ตั้งครรภ์ทำไมไม่ฟันธงนะคะเพราะบางครั้งนะเราไม่สามารถแยกได้ว่าประจำเดือนที่คุณเห็นน่ะเป็นประจำเดือนที่เป็นประจำเดือนจริงๆหรือเป็นเลือดล้างหน้าเด็กหรือไม่แต่มันก็มีวิธีแยกคร่าวๆนะคะจริงๆ Mommy Tee Talk ได้ทำคลิปในการแยกเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะนั่นก็คือถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเลือดล้างหน้าเด็กมาไม่เกิน3วันหรอกแล้วก็จะมาไม่เยอะ สีเลือดก็จะเป็นเลือดที่สีไม่แบบเข้มดำเหมือนกับประจำเดือนนะคะแต่ประจำเดือนเนี่ยก็จะมีความเข้มมากกว่าแล้วก็มีหลายวันมากกว่านั่นเองนะคะ สำหรับคำถามที่2นะคะคำถามนี้ก็คือว่าถ้าหากว่าเรามีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่กำลังรับประทานยาคุมแบบ 28 เม็ดอยู่จะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้หรือไม่นะคะ ขอตอบตามนี้เลยนะคะว่าการคุมกำเนิดไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตามนะคะไม่มีอะไร 100% แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ต้องวิตกกังวลนะคะเพราะว่านะคะมีโอกาสน้อยมากๆไม่ถึง 1% เลยนะคะเพราะฉะนั้นหากเราคุมกำเนิดเราก็ไว้วางใจได้ว่าไม่น่าจะตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าถ้าหากเกิดว่าเรามีความสงสัยซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆว่าเราจะตั้งครรภ์ไม่ตั้งครรภ์ไหมนะคะก็คือสังเกตเลย28 เม็ดนะคะจะมี21 เม็ดที่เป็นเม็ดยา7 เม็ดที่เป็นเม็ดแป้งนะคะช่วงที่กิน21 เม็ดมันจะระงับไม่ให้ไข่ตกเพราะฉะนั้นในช่วงนี้โอกาสในการท้องน้อยมากๆแต่ถ้าในช่วงที่หลังจากกิน21 เม็ดต่อไปนะคะเม็ดที่22นะคะ23 24 25 26 27 28มันจะเป็นเม็ดแป้งซึ่งช่วงนี้ถ้าพอเรากินเม็ดแป้งปุ๊บมันจะทำให้ประจำเดือนเรามาแล้วก็สังเกตเลยค่ะถ้าเกิดว่าประจำเดือนมาอ๋อเราก็สบายใจได้เลยว่าเราไม่ได้ท้องนะคะแต่ถ้าหากเกิดว่ายังกังวลใจอยู่ มันใช่ไหมหรือประจำเดือนยังไม่มาอ้าวกินเม็ดแป้งแล้วก็ยังไม่ถึงรอบที่ประจำเดือนมาก็ควรจะไปซื้อชุดตรวจมาตรวจนะคะแต่แนะนำว่าการซื้อชุดตรวจมาตรวจนะคะมันจะตรวจได้ผลนะคะว่าท้องไม่ท้องเนี่ยหลังจากปฏิสนธินะคะประมาณ 10-14 วันค่ะ สำหรับคำถามที่3ค่ะคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากเหมือนกันนะคะว่าถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์นะคะในช่วงที่เป็นประจำเดือนเนี่ยจะมีโอกาสท้องได้ไหม ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะถ้าหากว่าเป็นประจำเดือนจริงๆย้ำนะคะเกิดว่าเป็นเลือดประจำเดือนจริงๆช่วงนั้นแน่นอนว่าผู้หญิงไข่ไม่ตกและถ้าไข่ไม่ตกนะคะเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วก็โอกาสน้อยมากก็คือโอกาสแทบเป็นศูนย์ในการที่จะตั้งครรภ์นะคะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่แนะนำเลยเพราะว่า1มันเป็นสุขอนามัยที่ไม่ดีนะคะมันสามารถติดเชื้อได้ง่ายนึกออกไหมคะเพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยกำลังมีการหลุดลอกของมดลูกนะคะการที่มีเพศสัมพันธ์คุณผู้ชายนะคะที่ไม่ได้ป้องกันนะคะด้วยการใส่ถุงยางอนามัยเลยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้ออะไรได้ง่ายมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะหากผู้หญิงคิดว่าตัวเองมีประจำเดือนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลือดประจำเดือนล่ะเกิดเขาเป็นเลือดอย่างอื่นเช่นเขาอาจจะมีเป็นโรคมีการบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วไปมีเพศสัมพันธ์กันโอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็เป็นไปได้สูงแต่ก็อยากแนะนำนะคะ Mommy Tee Talk แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจและยังอยู่ในช่วง 72 ชั่วโมงหลังจากมีเพศสัมพันธ์นะคะก็ควรจะรับประทานยาคุมฉุกเฉินนะคะ เพื่อป้องกันไว้ดีกว่าและถ้าหากเกิดว่ายังกังวลใจประจำเดือนหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ยังไม่มาสักทีนะคะก็ยังแนะนำเหมือนเดิมค่ะว่าควรจะไปซื้อชุดตรวจมาตรวจซึ่งจะตรวจได้ผลไม่ผลนะคะ อย่ารีบไปตรวจอ่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยเพิ่งมีวัน2วันนี้รีบไปตรวจไม่มีทางได้ผลนะคะอย่างน้อยนะคะจะต้องประมาณ 10-14 วันนะคะหลังการปฏิสนธิหรือประมาณหลังก็คือถ้าให้ชัวร์เนี่ยก็คือหลังจากมีเพศสัมพันธ์ประมาณ2สัปดาห์ถึงจะเอามาตรวจได้นะคะ สำหรับคำถามสุดท้ายในคลิปนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคุณผู้ชายถามซะมากกว่านะคะถามว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์นะคะโดยการที่คุณผู้ชายหลั่งข้างนอกนะคะจะมีโอกาสทำให้ ผู้หญิงเนี่ยท้องได้ไหมนะคะ Mommy Tea Talk ตอบอย่างนี้นะคะว่าการหลั่งข้างนอกเป็นการเห็นด้วยสายตา แต่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในขณะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีการหลุดไปของอสุจิหรือไม่นะคะเพราะว่าบางทีผู้ชายไม่ได้รู้สึกว่าหลั่งออกมาแล้ว แต่บางทีมันก็อาจจะมีการเล็ดลอดออกมาได้ เพราะฉะนั้นถือว่าคุณเสี่ยงสูงมากๆ ในการที่จะใช้วิธีการหลั่งนอกเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ Mommy Tea Talk บอกเลยว่ามันไม่ชัวร์เลยนะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์สูงมากๆ ทางที่ดีนะคะ หากจะมีเพศสัมพันธ์และกลัวการตั้งครรภ์ก็ต้องป้องกันด้วยวิธีต่างๆที่เขามีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานยาคุมกำเนิดหรือการใส่ถุงยางอนามัย ซึ่งก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะ และที่สำคัญนะคะจะบอกไว้อย่างหนึ่งเลยว่าการหลั่งนอกนะคะ การไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย หากเขาไม่ใช่สามีภรรยาของเรานะคะโอกาสในการติดเชื้อเนี่ยสูงมากๆนะคะการคุมกำเนิดเนี่ยด้วยวิธีใดๆก็ตามนะคะ ถ้าไม่ใช่การใส่ถุงยางอนามัยนะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะหากเป็นการหลับนอนนะคะ ด้วยที่ไม่ใช่คู่ด้วยไม่ใช่สามีภรรยาไม่ใช่แฟนนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้คือ 1 นอกจากไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แน่นอนแล้วนะคะ ยังมีโอกาสติดเชื้อได้สูงด้วย ทางที่ดีนะคะบอกเลยว่าหากเรา ทางที่ดีนะคะบอกเลยว่าถ้าหากเราทำแบบนี้ไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึง 72 ชั่วโมง ยังไม่ถึง 3 วัน ก็ไปทานรับประทานยาคุมฉุกเฉินได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากมันเลยไปแล้วล่ะ แต่กังวลใจไม่รู้จะท้องไม่ท้องนะคะ ก็ควรไปซื้อชุดตรวจท้องมาตรวจเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ควรจะตรวจหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 2 อาทิตย์นะคะ ถึงจะสามารถรู้ผลได้ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้รวบรวม 4 คำถามที่ถามกันบ่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ จะมีสรุปคำถามแบบนี้มาให้ฟังนะคะ เพื่อคลายข้อสงสัยกันไปเลยนะคะ ค่ะซึ่งถ้าใครนะคะอยากฟังคำตอบดีๆแบบนี้ อยากฟังความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคุณผู้หญิงหรือคุณแม่ๆนะคะ สามารถติดตามช anel นี้ได้เลยด้วยการกดติดตามสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะ ไม่พลาดแน่ๆ จะนำมาฝากทุกเรื่องดีๆเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ